บอกว่า
หนึ่งสองสาม โอเคค่ะ อ่าใช่ โอ้ย หนึ่งสองสาม
โอ้โหพี่เฮ้ยมีถ่ายอีกโอ้ยพี่ดูแพ็ค ลืมไปถ่ายอยู่อุ้ยพี่มันเลิศอยู่เด้อ
เอามดจะพูดอะไรกับกล้องหน่อยไหม
เอาแบบเต็มตัว
เดี๋ยวหนูหาเลนส์
ภูมิใจ ค่ะ ภูมิใจ เป็นหนึ่งบนเลยนะหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่นำมา
อืม
ภูมิใจไหมจ๊ะสวยไหมจ๊ะ
มีแกนหาดใหญ่
มิสแกรนด์หาดใหญ่มิสแกรนด์หาดใหญ่
โอเคมีแกนหาดใหญ่
ไอเขาอย่าดูอายุนะ24เลย
20เลย
กลับไป
ก่อนมาเลยนะคะมิสแกรนด์หาดใหญ่ค่ะ ความหวังของหมู่บ้านค่ะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยนางเลิศอยู่เด้อ เราต้อง cheer up ค่ะ
โอ้เดี๋ยว หนึ่งสองสาม
โอเค
มันจะไม่งั้นขามันแบบ
ขามันดูลอยไปใช่ไหมคะ
ลอย
อืม
อ่ะพี่
เอออย่างเงี้ยมันจะได้แบบเต็มที่หนึ่ง
อืม
หนึ่งสองสาม
โหนางที่แล้วชัด
มดมีอะไรจะพูดกับกล้องอีกไหม
ฮัลโหลค่ะ
เพิ่งกินมาด้วยอ่ะ
บอกว่าแอนแต่หน้าตรงนิดนึง
ได้ได้ได้
สุดค่ะ น้อง
มดเป็นโปรโมเตอร์
น้องเขาเรียกว่าที่ถ่ายแบบอยู่ค่ะ
แต่ก็ไม่ค่อย
ใช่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 เปลี่ยนชุดไหม
โอเค
เปลี่ยนค่ะ
ชุดนี้ขอดำก่อนเฮ้ยแต่แดงก็ได้นะแดงได้
ผ่านไป ชุดไหน
แต่คือใจอะอยากให้แดง
อ่ะได้หมดเลย
ค่ะเข้าเลยค่ะแดงเลยค่ะ
คืออันนี้โปรโมเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็บวกสไตลิสต์ด้วยหน่อยนึง
อ๋อสไตลิสต์อ๋อโอเคสนุกสนานกันใหญ่
บอกว่าชุดนี้จะดูจืดเนาะถ้าแกชุดนี้ไปแล้ว
อืม
ขอชุดนี้ก่อน
เกมโชว์เลยอ่ะ
ไอ้นี่
ที่เปลี่ยนชุดแล้วมาถ่ายอ่ะ
ซิปมานี่ค่ะ โอ้ย
ช่วยลง
นี่เห็นพี่ตั้งแต่แรกป่ะเดินเข้ามาแค่เนี้ยโอ้โห
อืม
ไม่ได้เราต้อง feel นี้ไม่ได้ค่ะเกะว่าไม่ได้นะคะ เกะว่ามันต้องแรงกว่านี้ค่ะเล่นเลยค่ะเล่นเลยค่ะอย่างเงี้ยนะ
อืม
เดี๋ยวดูบัตรก่อน
เห็นภาพเลยหนูมองเห็นภาพเลย เวลาดูแบบนี้แหละ
อืม
แบบนี้มันต้องมีแบบ action เยอะๆค่ะ
โอเค
สีสวยมาก
อันนี้เปลี่ยนเป็นตัวเล็กตัวเล็กไหน
น้องที่น้องถ่ายไปเอาแต่เขาถ่ายมาสีขาว ลองหันหลัง
อุ้ยหันหลังไม่ได้ค่ะเพราะว่าหยิบ
อ๋อ มันโดนใช่ไหมโอเคลืม
นี่ไม่อยู่
แต่ว่า
นั่งก็ได้เมื่อกี้
เนี่ยเห็นไหมเขาโพสต์แล้วเรียบร้อย
เรียบร้อย มันของจริงจริงว่ะ <laughs> มันของจริงจริงเลยโอ้โหพี่ลี่เอ้ย เอ้ยพี่ลี่เอ้ยใจคอไม่ดีเลย
หน้าตรงหรือว่าเอียงยังไหม
เอียงหน่อย แบบว่าไม่ต้องยืนตรง
หนูชอบจริงพี่ลี่
พี่ลี่ต้องเอาผม
ผมไปด้านหลัง
ฝั่งนี้ใช่
ไปด้านหลังเลย
ใช่ นี่
โอ้โห
โพสท่าแซ่บหน่อยดิ แบบตอนแรกอะดีแล้วแต่ว่า
ตอนแรกเดี๋ยวนะท่าไหน เหรอ
ไม่หันตรงก่อนค่ะ
หัน
แบบเมื่อกี้ได้แบบเมื่อกี้ได้
กระดกก้นนิดนึงค่ะ
เออ
เดี๋ยวนะ หน้าเขาจะแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ จิกจิกนะ มาเช่าสตูเลย ทำไม
ก็ไม่ให้เช่า
ไม่ได้เวลานะไม่ให้เช่า
พี่ลี่ลองหน้าตรง อ๋อโอเค
ช่วยกันค่ะช่วยกันค่ะช่วยกันค่ะ เราต้องทำให้
ไม่เอาของในรถไม่มาสักนิดเลย
ไม่ใช่คือตรงแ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 รง เราต้องทำให้เหมือนแบบมันมีความ action เยอะๆค่ะมีความ active เยอะๆแล้วก็ต้องโวยวายเสียงดังด้วยนะคะ โอ้โห เฟียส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  ไหล่ฝั่งนี้ตกลงนิดนึง
ใช่
แต่ก็คือไหล่ตรงนี้ยกอยู่แล้วค่ะแต่คืออย่าให้มันยกเยอะ
หนึ่งสอง
ต้องเล่น
เล่นก้น
ใช่เวลา
เห็นไหม อันนี้อ่ะโอเคแล้วก็ขาข้างนอกให้ ลงไปอีกค่ะให้มันเป็น curve ถูกต้องค่ะอย่าพยายามเกร็งค่ะกล้ามเนื้อขาขึ้นค่ะ โอ้ยว่าอย่าเกร็งขาค่ะเดี๋ยวกล้ามเนื้อ
พี่ว่ามัน
ใช่มันแปลก
แปลกๆยังนั่งยังรู้สึก
ๆมันดูแบบไม่สบาย
เต็ม
อันนี้อาจจะไม่เต็ม อยากให้เห็นผมด้วย อ่า อย่างนี้แหละ พี่ลี่หันเอียงนิดนึงอ่ะโอเคค่ะ หนึ่งสองสาม หนูว่าปล่อย
ไปผมที่
แซ่บมากแซ่บเกิน พอมีเก้าอี้เล่นเล่นได้เยอะเลย
ใช่ หรือว่าเอาไว้ครึ่งหนึ่งดีไหมโอเค
โอเคค่ะ คลิปปะเนี่ย
ขายของเนี่ยจะกินได้นะ
ขมแมวพุ่งปึ๊บนั่นแหละแต่ก้นเด้งๆนะถูกต้อง
หนึ่งสอง มือแปลกอะพอมาอยู่ฝั่งนี้เหรอ ทำไมเมื่อกี้ได้อะ
ไปหวีผมเนี่ย ที่มันอะไรนะ
นี่เดี๋ยวดูนี่
มันไม่เป็นทรง
ทีมงานเราจะเข้าไวออกไวแต่ไม่ต้องกลัว
บอกว่าต้องทำคลิปให้มันดูแบบเหมือนแบบเราแบบ The Face อะค่ะแบบเหมือนงานเรายุ่งอะเหมือนงานเรายุ่ง
ใช่ใช่ใช่
มันถึงจะมีคน action เยอะๆค่ะ
เออดีมากดีมากเออ
พี่ลี่เอาเลยนะคะ
ขำหมด
เลงเขาไว้เนี่ยไหมคะ
อืม
ดูแข็งไปค่ะ ข้างบนดูแข็งไปค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวพุงออกกัน
มี super comment ด้วย
เดี๋ยวพี่ลีอ่ะเชิญเชิญหน่อยโอเค
มอนิเตอร์เสียใช่ไหมคะ
มันตั้งใจจะเอาไปชุดสีนี้ ออกแนวเกาหลี
ตรงนี้
เพราะว่าพี่ลี่เขายังไม่เคยใส่แนวนี้ไงพี่ โอเคไหมเดี๋ยวหนูจะดึงช่องพี่ให้ขึ้นมาเยอะๆเดี๋ยว
อืม
ไงได้ไหมชมพู่โอเคไหม
ได้ได้ได้
ได้ได้ชุดนี้ได้ได้หนูเล่นชุดนี้ไว้อ่ะ
อืม
มีทุกอย่างเลยค่ะ
แบบนี้ได้
สวยไหมกระโปรง
พี่ลี่เคยใส่สีประมาณนี้ไหมคะ
ค่ะไม่เคย
ลองไหม
เอา
กับอันนี้พี่จุ๋มเชียร์ว่าชุดน่ารักลองไหมลองลองบนก่อนเดี๋ยวหนูหาล่างให้แป๊บนึงหนูยังหาล่างไม่ได้
เฮ้ยชุดนี้
ตอนเนี้ย
มากเลยนะ
เยอะเยอะกว่านางแบบแล้วชุด
อุ้ยชุดนี้
ชุดนี้น่ารักน่ารักแต่หนูกำลังคิดว่าจะหา
อีกชุดนึงพอแล้วนะ
พี่ว่ากระโปรงข้างล่างนี่จะเป็นสีอะไรดีเพราะว่ามันอย่างนี้
ขาวไม่ขาวก็แดงไม่ขาวก็
สอง
อย่าลืมฝากติดตามช่องนี้นะคะ
ขาด
เอา
5 4 3 2
อย่าลืมฝากกดติดตามช่องนี้นะคะ เพื่อหมูกระทะเย็นนี้ค่ะ 40 ไลค์ขึ้นไปเลยนะคะ